ตัวไม่แกว่งตัวไม่แกว่งซ้าย เดินให้เหมือนคนได้บอกว่าวะเนี่ย เดินนี่ก็เป็ด เท้าไม่ต้องเก่งเท้าไม่ต้องเก่งลงให้ตรงจังหวะก็พอ นี่ถ้าเดินกาบกาบกาบด้วยนี่ใช่เลยนะเนี่ย เล่นเล่นตบตบตบ ยังอ้าว อันนี้มือป้ายคู่ใหม่นะครับมือป้ายคู่ใหม่พอดีผอสั่งให้ทำป้ายใหญ่นะครับ ป้ายใหญ่ก็ราคาหมื่นกว่าบาทอยู่ไปสืบราคามาแล้ว ส่วนแถวหน้าเราจัดใหม่นะครับจัดเอาคนหุ่นใกล้ๆกันมา ก็จะได้ทรงเดียวกันนะครับ ข้างหลังก็จะลดหลั่นกันไป นึกว่าจะสูงที่สุดซะอีกแม่เดินไล่มาอยู่ตรงกลาง เออ เชิดไว้เออยิ้มสักหน่อยก็ได้ไม่ไม่ต้องเกรงหน้าไม่เป็นไร แต่ไม่ลุกดิกลุกดิกก็พอนะยิ้มได้ยิ้มได้ เออทำหน้าตาธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ อันนี้มือป้ายนะทุกคนอันนี้คัดหุ่นมาตัวเท่ากัน <laughs> ทีแรกว่าจะถือป้ายคนเดียวแต่ว่าผอให้ทำป้ายใหญ่นะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาป้ายใหญ่มาแล้วก็หาผู้ชายมา อันนี้มาจากทีมกองเป็นมือฉาบนะครับ ตรวจเครื่องแต่งกายตัวเองให้ดีเดี๋ยวจะออกเดินกันแล้วเชือกรองเท้าผูกให้ดี มือคฑาใหม่ยังเงือกงักอยู่ น่าจะเป็นคนแรกที่สอนควงคฑาแล้วไม่ได้ไม่รู้ควงยังไง เป็นคนขี้ดื้อที่ไม่เคยควงอะไรเล่นเลยนะ ปกติเด็กถ้าควงอะไรเขาจะถนัดคล่องแล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรนะฝึกได้ฝึกได้ฝึกไม่ยากคนนี้ เหวี่ยงฟาดหัวน้องเออแล้วก็เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยหัวแตกแล้วทีนี้ อ้าวไป กับกีฬา เท้าซ้ายขวาซ้าย ซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้าย เชิดไว้เชิดไว้